แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดงกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครได้แล้วะคะ่ะบบ๊ายา,า,า,ยา,ายาาย I'm <laughs>